น้องเข้ามาผมเกษียณแล้วก็มา ดูแลวัดเกษียณมาสี่ห้าปีแล้วนะก็มาดูแลวัดครับก็ใส่ลูกศิษย์มาช่วยกันนะครับนะ อันนี้มนต์ด้านนี้เต็มหรือยังด้านนี้ยังไม่เต็มนะครับนิมนต์นะครับ ด้านนี้ยังไม่เต็มนะ ยังไม่เต็มเลย เราได้ทำบุญใหญ่มหาสังฆทานใหญ่ แล้วก็ได้นิมนต์ นะองค์หลวงปู่ภูเพชรนะองค์หลวงปู่ภูเพชรมาเป็นประธานโต๊ะหมู่บูชาให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันนะครับนะ เอาทุกทุกปีหนึ่งเอามาครั้งเดียว นะให้ทำครั้งเดียวไหว้ครั้งเดียวกันคือช่วงสงน้ำพระสงกรานต์นั่นเองนะครับนะ สงกรานต์ก็สงน้ำพระแค่ครึ่งวันเองแล้วเราเก็บรีบเก็บนะครับนะรีบเก็บ ตามรายชื่อเลยครับนั่งตามรายชื่อเลย มีไหมรายชื่อ มีไหม มีองค์ไหนไม่มาก็ออกเลยครับเอาออกเลย องค์ไหนไม่ได้มาออกเลยครับนะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถามจะจะถามอาจารย์อันนั้นให้ ท่านเอาผ้าไตรมาถวายแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่นะ เก้าชุดนะแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่แต่ว่า
ช่วยดูให้ผมด้วย ลง
อาจารย์อะไรนะ
ทั้งหลายกำลังมองเราอยู่อิจฉาเราอยู่ อิจฉามนุษย์ โอ้อิจฉามนุษย์เนี่ยเห็นมนุษย์ทำบุญ ถ้าเกิดชาติหน้าชาติใดขอเกิดเป็นมนุษย์บ้าง เพราะร่างกายของมนุษย์นั้น น่าพิจารณาธรรมที่สุด ครับร่างกายสังขารมนุษย์น่าพิจารณาธรรมที่สุดถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะพิจารณาธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรม นะนั่นคือเทวดาอิจฉามนุษย์ตอนนี้กำลังมองลงมานะครับ นะ ส่วนส่วนพญานาคก็อิจฉามนุษย์อีกเห็นมนุษย์กำลังทำบุญอยู่ตอนนี้โอ้อยากเด้เห็นพระสงฆ์ขึ้นมาเต็มหมดเลยอยากบวชแต่บวชไม่ได้พระเจ้าไม่ให้บวชเพราะเป็นสัตว์เดรัจฉานมีฤทธิ์ก็จริงแต่บวชไม่ได้นะครับถึงจะมีฤทธิ์แต่ก็บวชไม่ได้ พระเจ้าไม่ให้บวชอิจฉามนุษย์อยากบวชบวชไม่ได้ เนี่ยมองมาทุกวันเนี้ยมองด้วยมนุษย์เลย นะ ไปถามพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ก็อิจฉามนุษย์อีกมัวแต่เฝ้าบ้านให้แก่ญาติโยม โอ้เป็นกรรมหรือเปล่าเนาะมาเฝ้าบ้านให้แก่โยมทั้งหลายพ่อแม่ ถ้าฉันได้เกิดเป็นมนุษย์ฉันจะทำบุญของฉันเองเอาฉันเองไม่ต้องรออุทิศส่วนกุศลไม่ต้องรอบุญกุศลจากที่ทุกคนอุทิศให้เห็นไหม ทำบุญเอาเองดีกว่า นี่คือพระภูมิเจ้าที่อิจฉามนุษย์ ไปถามเปรต เปรตก็อิจฉามนุษย์เหมือนกันว่าสมัยเป็นมนุษย์นั้นทำบาปเหลือเกิน นะครับ ต่อว่าพระสงฆ์อิจฉาพระสงฆ์ด่าพระสงฆ์ด่าพ่อด่าแม่นะ นะขโมยของวัดกิน ตายไปจะเป็นเปรตตัวสูงเท่าต้นตาลปากเท่ารูเข็ม นะฮะ เห็นมนุษย์ทำบุญก็โอ้ถ้าฉันเกิดเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่งเขาจะฉันจะทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์ฉันจะไม่ดูถูกพระสงฆ์จะไม่ด่าพระสงฆ์ไม่จะรักของสงฆ์นะ ไม่ด่าพ่อแม่ เนี่ย กรรมเลยไปเปิดเป็นเปรตนะครับนะ ไปยังนรกภูมิ ไปยังนรกภูมิพวกสัตว์นรกทั้งหลายที่ถูกทรมานอยู่ เห็นมนุษย์พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำบุญทำทานให้ก็อิจฉาโอ้ยนะรอแต่บุญกุศลเนาะ นะ มีครับมีครับ
สมสมควร
เจริญพรโยม
อ้าว
ตอนนี้ก็ได้เวลาโยม กระชับเวลา เออ พอศพเข้าไปนอนไว้ทางล่างพอจะเกิดขึ้นมา ก็เลยบ่ได้ทำนาที
ชัดด้วยจักษุทั้งสองแห่งตนตัวหน่อเนื้อชาติเชื้อหน่อพระธาตุประขันไขในปัจจุบันการณทันทีทันใดณฉับพลันณรังสียานังวัจนะวาจังอธิฐานังนะมามิ
สาธุ
กาสัพพทนมอพุทธันทายาสินทาธมหา นารานาราหิตังเทวังนรเทเวหิปูจิตังนารานังกามปังเกหินมามิสุขตังขินังโมหะมนังปริชินังโมหะมตังปะไกตังโมหะสมนุปโตโมหะจตังนมามิหังพุทโธพุทธนังพุทธสัญจาพุทธปาจิตังพุทธมนุปโตพุทธโสตังนมามิหังทัตตนังสกธัมมนังธาตุพุตังปะตังทัตตนังสกธัมมนังธาตุพุตังปะตังยะถะทันดีสังวิทยะยะถะธัมมาสปัญญายะยะถะปินังนมามิหังนะการโรกุกุสันโธโมการโรโกนาคมโนพุทธการโรกตโปพุทโธตาการโรโคตโมพุทธายะการโรอริยเมตยาปัญจมังสัมพุทธังปัตตลกปังปัญจมังสัมพุทโธพุทธลกปุปัญจมังสัมพุทธังสรณังกัจฉามะปัญจมังสัมพุทธามหามุนีนิบิดกธรรมคันธาจะกามาวจระรูปาวจระรูปาวจระตุเวสจังทัสมังจิรเมวัจจเตรันสาตุนังขาจาปริหารันจาปุญญาวโตรีอิทิปาติยะไมติกามพราณะนุภาวัตภาภาวังบุญญาจาริยานังสัมมาปฏิจาริยาโนสัมโพธิมุตตมัง โออาราธนานังกโรมีอาราธนาในพระโพธิจิตโพธิญาณเจ้าพุทธเจ้าห้าพระองค์ให้ได้มาเป็นพระแก้วนหรคุณแห่งพระพุทธคุณห้าสิบหกพระธรรมคุณสามสิบแปดพระสังฆคุณสิบสี่แวดล้อมรัตนคุณบริบูรณ์ทวนทั้งร้อยแปดประการที่ทรงมหิทานุภาพในพระบริสุทธิคุณพระกรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณภาวะให้ได้เกิดขึ้นมีปรากฏในดวงจิตดวงใจมาสถิตแนบแน่นในธาตุขันธ์ร่างกายกายาชีวิตใจมาอุบัติพันปรากฏเกิดขึ้นในกายทวารวจียทวารมโนยทวารให้ได้มาสถิตณบวรสถานสถิตณวิมุตติมานณสถานอาศัยในเจ้าชั้นอัชดาในห้องโลกและจักรวาลให้ได้เต็มเนืองแน่นไปในพุทธบารมีญาณข่ายพระญาณแห่งองค์บรมสัมมาสัมโพธิญาณเจ้าเพื่อได้เป็นหยาดใยสายเยื่อเป็นหยาดเยื่อสายใยในพระบารมีข่ายญาณพระสัมมาเป็นอนุสติระลึกแห่งพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติตอกย้ำฝังลึกระลึกฝังแน่นในดวงจิตดวงใจเป็นสรณะสรณังมั่นคงดำรงยิ่งยืนนานเพื่อดำรงชาติศาสตร์กษัตริย์มันยังยืนยิ่งเทินให้ได้เป็นญาณญาณังเป็นญาณวิถีแห่งจริตจิตใจจริยาสัมมาปฏิบัติศรัทธาเรื่อมใสเจริญตนบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปในศีลในธรรมในมรรคในผลให้ได้มีกำลังกายกำลังใจกำลังธาตุกำลังขันธ์กำลังชีวิตกำลังทรัพย์สติปัญญามาเป็นสร้างสรรค์ประโยชน์คุณค่าคุณงามความดีในชาติในชีวิตให้ได้เป็นญาณญาณังเป็นญาณวิธีแห่งแก้วฉับพลันนังสีพระบารมีแวดล้อมรอบตัวตนอนัตตามาเป็นที่พึ่งแห่งมาอูทุกขังอนิจจังอนัตตามาเป็นดุจดังแก้วกระพึกสารพัดนึกเนรมิตสารพัดสิ่งเป็น เป็นพุทธบันดาลโดนประสาทประสิทธิคุณถึงพร้อมแห่งทรัพย์สิ่งเงินทองเงินทองไหลหลังเงินคำไหลมาพอกพูนมากมีหลากหลายว่องบนเกินกวนกันมาเต็มอึงตึงตึงเต็มเดียระดาษปากผืนมากมีเป็นเสบียงคลังเก็บเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำเลียงทรง เป็นหยาดใยสายเยื่อเป็นหยาดเยื่อสายใยหล่อเลี้ยงลำเลียงในธาตุในขันธ์ในร่างกายกายาชีวิตจิตใจมวลหมู่เหล่ามนุษย์ผู้มีบุญมีวาสนาให้ได้เจริญคุณถึงพร้อมได้มนุษย์สมบัติได้ครองสมบัติที่คุ้มครองประโยชน์สุขส่วนสามให้ได้มีจิตระลึกสำนึกคุณนอบน้อมกตเวทิตากตัญญูสัตย์ซื่อทำดีลดละกิเลสตนอดทนระงับกันอภัยเลิกแล้วอโหสิวางไว้ประมาทเป็นเสียปกพันผิดปืนกายกับสลายหลายใจดีรอดบ่วงพ้นมารแคล้วขาดพ้นบ่วงภัยพานหลอมจิตรวมใจสามัคคีเป็นหนึ่งดำรงชาติศาสตร์กษัตริย์หลอมจิตรวมใจสามัคคีเป็นหนึ่งดำรงชาติศาสตร์กษัตริย์หลอมจิตรวมใจสามัคคีเป็นหนึ่งดำรงชาติศาสตร์กษัตริย์บูชาสัมมาจริยาใจใสเบิกบานยินดียิ่งเลิศเลิศให้ได้รู้แดนแก้วน้อมนบนฤพานพลนาอุกาสะ อุกาสะในแก้วฉัพพนรังสีพระบารมีแวดล้อมรอบโลกจักรวาลตัวตนอนัตตามาเป็นที่เพียคุณรักษามาเป็นรัตนคุณคุ้มครองมาเป็นชเวชชัดมงกุฎกันมาเป็นกำแพงแก้วแวดล้อมมาคุ้มครองป้องกันกำจัดปัดเป่าซึ่งโทษโพยภัยอันตรายอย่าเบียดเบียนบีทาสิ่งหลายได้อย่าแป้วผ่านสิ่งร้ายใดอย่าเกิดมีสิ่งร้ายใดอย่าเกิดเป็นสิ่งร้ายใดๆก็สลายผันพลิกแปรกลับสลายร้ายกลายเป็นดีไม่พบปัญหาไม่ผ่านอันหายแคล้วขาดหลอดพ้นภัยพานสิ่งร้ายใดจะเกิดขึ้นเป็นไปให้ได้รู้เห็นเท่าทันรู้ทันเห็นแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงกระจ่างแจ้งประจักษ์ผลระงับดับเหตุร้ายทั้งหลายเหล่านั้นดับมาลายหายสิ้นสูญดับมาลายหายสิ้นไป ดับสารพัดทุกข์ดับสารพัดโศกดับสารพัดโรคดับสารพัดภัยดับสารพัดทุกข์เคราะห์เข็ญกรรมเวรวิบากอภัพทั้งหลายดับสลายวินาศสิ้นไป ด้วยนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะดับสลายหายสิ้นสูญดับมารายหายสิ้นไป สารพัดทุกข์โศกโรคภัยสารพัดทุกข์เคราะห์เข็ญกรรมเวรวิบากอาภัพทั้งหลายมาลายหายสิ้นสูญดับสลายสลายหายสิ้นไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพประสิทธาจุจริยานังสัมมาปฏิจริยาโนสัมโพธิมุตตมังอาราธนานังกโรมิในยุการการะณพุทธันดรยุการขันไข เคลื่อนคล้อยมามาจบณบวรสถานสถิตณบวรสถานสถิตแห่งภูแท่น แห่งเทือกภูแท่นแห่งท้ายภูพานณพานณแท่นท้ายภูพานแห่งแห่งสุวรรณภูมิประเทศในชมพูทวีปล่มว่าแห่งแผ่นผืนเกษียณง่ายพระแม่โสภาวิพระแม่โสโสมาวิกาเทวีราชได้ดำรงคงรักษารองรับพระพุทธเมตไตรมาโปรดขนลื้อในสืบไปพุทธดอนการภายหน้าด้วยพุทธประเพณีแห่งพุทธองค์ได้กระทำพุทธกิจโพธิญาณเจ้าเห็นเป็นปรากฏในวาระแห่งการประชุมสังฆ ในวาระ มาฆสเลิกปุณีเพ็ญเดือนสามในจาตุรงคสันนิบาตท่ามกลางพระขีณาสพ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปยุการการะนบัดนั้นแล้วณเวฬุวันวิหารพุทธองค์ทรงนำพาหมู่เหล่าพระขีณาสพ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาน้อมนบสักการะพระอุรังคธาพระอุอุรังคธาตุง แห่งดวงหฤทัยในพุทธกุกุสันโธพุทธกนาคมโนพุทธกัสสโปพุทโธณภูคัมภา ได้นำพาเสด็จมาสักการะณภูคัมภาแห่งดวงภูดวงหฤทัยแห่งแห่ง แห่งส่วนทรวงอกแห่งดวงหทัยในองค์บรมพระสัมมาเป็นพุทธจิตแห่งพระโพธิญาณเจ้าที่บรรลุพระโพธิญาณแล้วมาประดิษฐานณภูกัมพาณบัดนั้นยุการนั้นการนั้นแล้วก็นำพาเราพระขีณาสพทั้งผู้สำเร็จปฏิสัมภิทาภาวสัม สำเร็จอรหันตสัมภิทาภาวะท่วน ได้นำเหินมาทางอากาศ มาลงสู่ภูภูน้ำลอดเชิงชุม ดูรอยพระบาทแห่งพุทธเบื้องก่อนกุกุสันทบาทกุกุสันโกนาคมนบาทะ พระกัสสปะพุทโธบาทะ พุทธองค์ก็ทรงได้ประดิษฐานประทับรอยพระบาทณ ณภูภูน้ำลอดเชิงชุมในยุการการบัดนั้นเพื่อสืบดำรงคงรักษาพุทธันดรแห่งพระศาสนาท่วนบริบูรณ์สืบไป ห้าพัน จนทอดถึงพระบรมเมตไตรยาสืบไปภายหน้าแห่งภัทรกัปนั่นเป็นพุทธกิจโพธิญาณที่เป็นพุทธพุทธประเพณีแห่งพุทธองค์ทรงกระทำไว้เห็นเป็นปรากฏกับแผ่นดินปฐพีธรณีไทยรักษาในเบื้องการสืบนั้นดำเนินสืบขึ้นขึ้นไป นับบั้นต้นเป็นปฐมแล้วไซจนถึงวาระพุทธองค์ดับขันธปรินิพพาน ในวาระกิจแห่งพุทธประสงค์ที่พุทธองค์ทรง ได้ ได้พุทธองค์ทรงได้บอกทรงได้บอกกล่าวกับพระมหากัสสปะเถระเจ้า หลังจากสิ้นเราตถาคตเจ้าให้นำดวงหะ กล่องทรวงอกหฤทัยเราไปประดิษฐานณภูกำพร้านั้นเถิดในวาระนั้นพระมหากัสสปะเถระเจ้าพร้อมทั้งอรหันต์ทั้งห้าพระองค์ก็ได้น้อมนบอาราธนา พระ พระทรวงอกหฤทัยแห่งองค์บรมพระสัมมามามาสู่ณภูกำพร้าในวาระนั้นเจ้าพญาทั้งห้าก็เป็นผู้ถวายอุปถัมภ์ยอนบสร้างน้อมนบถวายมาเคลื่อนคล้อยด้วย เจ้าพญาอินทปัตอินทปัตนครหนึ่งพญาพญาแก้วสิบสองจุดไทยหนึ่งพญานันทเสนแห่งศรีโคตบูรณ์หนึ่ง พญา พญาสุวรรณพิงคาระ สกการะทวาปี แห่งหนองหานหลวงหนึ่ง และพญาคำแดงหนองหนองหานน้อย หนองหานน้อยหนึ่ง ในพญาทั้งห้าได้อุปถัมภ์ยอมยกนพพระศาสนาแห่งพุทธองค์เจ้าในยุคการกาลนั้นเคลื่อนคล้อยมาจนถึงณสถานแห่งสกการะทวาปีนี้ พญาสุวรรณพิงคาระ พิงคาระเจ้า จึงได้ดำริ แบ่งส่วนราชบริพารฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเป็นส่วนสองในการทำหน้าที่ที่จะสร้างอุโมงค์แห่งองค์พระธาตุเพื่อบรรจุเพื่อได้รับพระเมตตาจากมหากัสสปะเถระในการที่เดินทางมา ในการที่เดินทางมาผ่านสักการะทวาปีนี้แล้วให้ได้ประดิษฐาน สิ่งทรงคุณค่าแห่งพระศาสนานี้ไว้ด้วยปรารถนาเช่นนั้นจึงได้เป็นนัสัญญาณให้ได้เห็นความศรัทธาแรงกล้าแบ่งส่วนสองของความเป็นบุรุษและสตรี
จรรยาบอกว่าจะไปรับ
หล่ออุโมงค์หล่ออุโมงคธาตุ
จรรยาบอกว่าจะไปรับ
ที่ประดิษฐานองค์องค์พระธาตุสำคัญไว้ แข่งกันในมื้อหนึ่งราตรีในราตรีหนึ่งเจริญเอาดาว
จรรยาบอกว่าจะไปรับ
เอาดาวเพชรขึ้นเป็นนิมิตหมายแห่งดาวฤกษ์ให้รุ่งขึ้นรุ่งขึ้นวันใหม่เป็นมื้อยุติเลิกแล้วในการนั้นฝ่ายหญิงโดยการนำพาของพระพระแม่นางพระแม่เจ้าเซิงแวงได้นำพาข้าราชบริพารฝ่ายหญิงทั้งปวงไปหล่อพระหล่อพระธาตุใน ในพระนารายณ์ บรรทมสิงห์ล้อมรอบจึงได้เป็นพระธาตุนารายณ์แจงแจงแจงเวง ตราบจนปัจจุบันยุคการนี้ ในการสร้างองค์พระธาตุนารายณ์แจงแวงได้ใช้กลเล่ในการ
ตอนนี้หลวงพ่อไป
ด้วยความเป็นเพศแม่ก็ปะนม ส่วนผู้ชายได้สอดแนมสอดเบิ่งก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนครึ่งค่อนไปไป ไปอยู่กับฝ่ายฝ่ายแม่หญิงไปดูไปดูนมผู้สาว เลยไปเครื่องเนิ่นช้าเนิ่นนานแล้วส่วนหนึ่งก็แต่งพระแม่ กำลังแรงกล้าของผู้ชายสร้างที่ภูพระแท่นเป็นองค์พระธาตุภูพระแท่นด้วยความแข็งขันแรงกล้า พระแม่ พระแม่เซิงแวงก็ได้แต่งกลปล่อยโคมไฟให้ลวงหลอกว่าเป็นดาวดาวฤกษ์ดาวฤกษ์เพชรขึ้นแล้วก็ให้ยุติฝ่ายบุรุษผู้ชายเห็นเป็นเช่นนั้นไม่ทันกลเล่ของของพระแม่ของพระแม่เซิงแวงก็มองเห็นเป็นดาวเพชรขึ้นก็เลยสั่งยุติเลิกแล้วด้วยสัจจะวาจาที่ได้รับคำจากเจ้าสุวรรณพิงคาระก็ยุติเลิกส่วนพระธาตุนารายณ์เจงเวงก็สร้างต่อสืบดำเนินเจริญไปกับมื้อเดียวคราวเดียวจบบริบูรณ์ได้รับพระเมตตาเป็นยิ่งของพระกัสสปเถระเจ้าได้ทรงพระเมตตาฝากพระอังคารธาตุประดิษฐานณที่นั่นเป็นสืบนันผสมแต่ณสถานภูแท่นแห่งพระธาตุ รอรับการปวดลื้อขนของพระพุทธเมตไตรสืบดำเนินเจริญขึ้นไปพุทธดอนดาการภายหน้าก็แลยุคการการะบัดนี้ ในการดำริของพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ทิตะสีโลภิกขุเถระเจ้า ผู้ได้มีศรัทธาแรงกล้าหลอมจิตรวมพลังดวงใจกุศลศรัทธาเรื่อมใสจตุ ในพุทธบริษัทส่วนสี่ทิศสี่ใหญ่แปดย่อยได้สมรวมกายวาจาจิตใจแห่งความศรัทธาเรื่อมใสมาน้อมนำกระทำการะแห่งมัตตกะทนังกตัญญูอุทิศในธรรมกลางสงฆ์ห้าร้อยเพื่อน้อมนบเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสำเร็จเป็นเสบียงคลังแก้วเสบียงคลังเงินเสบียงคลังทองหล่อเลี้ยงลำเลียงส่งอุทิศถึงหยาดใยสายเยื่อหยาดเยื่อสายใยนำส่งอุทิศสู่พระโคตรพระเง่าพระเถือพระเถาพระเหล่าพระกอพระกบพระกื้อพระกื้อพระใหญ่พระสืบใยสายเยื่อพระสืบเยื่อสายใยตกทอดมาถึงตกทอดมาให้ จนท่วนบริบูรณ์ถึงพร้อมในบูรพกษัตริยาธิราชเจ้า บรรพชนวีรชนบูรพชนบูรพการีวีรชนกัญญาณชนมิตรชนทั้งหลายที่ทรงพระคุณอันประเสริฐในแผ่นดินปัตตภีธรณีใช้รักษาสืบเนื่องบรรพการสืบเจริญเจริญยิ่งสืบขึ้นมาจนมาถึงรุ่นเราในยุคกาลสมัยปัจจุบันหน่อเนื้อชาติเชื้อหน่อธาตุขันไขได้สวยชาติจุติกำเนิดเป็นหน่อเนื้อชาติเชื้อไขใด ในหยาดใยสายเยื่อหยาดเยื่อสายใดใดก็ตั้งจิตระลึกสำนึกในดวงใจตัวแห่งตนเฉพาะนำส่งอุทิศทั่วหน้าทุกผู้รูปนามน้อมนบอาราธนาพุทธพุทธกิจโพธิญาณเจ้ามาเป็นดุจดังดวงพระอาทิตย์แก้วนำเสบียงคลังแก้วเสบียงคลังเงินเสบียงคลังทองนำส่งอุทิศทอดถึงโดยด่วนเร็วพลันทะลุโลกโลกภพจักรวาลจบแดนไกลในฉับพลังสียานขายยานเป็นฉับพลังสียานขายยานพระสัมมาสัมโพธิญาณเจ้าทะลุแสงฉับพลันลังแสงทะลุแห่งโลกและจักรวาลนำส่งถึงดวงจิตดวงวิญญาณแห่งสัพพะดวงจิตบูรพะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นผู้เสวยทุกข์ให้ได้พ้นทุกข์ ผู้เสวยยากพ้นยากลำบากพ้นลำบากยากแค้นลำเค็ญนาถายากไร้วิบากอาภัพใดๆก็ให้ได้หลุดรอดหลุดพ้นด้วยอานิสงส์พลังมัตตกะทานังกตัญญูอุทิศสางแห่งทานธารณะในการประกอบกระทำกิจแห่งพุทธกิจโพธิญาณเจ้านำส่งอุทิศโดยด่วนเร็วพลันในกาลวิกาลนี้พร้อมนำ พร้อมนำส่งจุติ ดวงจิตเหล่าใดที่ถึงพร้อมด้วยบุญบุญเต็มเปี่ยมถึงพร้อมความพร้อมจะจุติกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ผู้มีบุญมีวาสนาถือกำเนิดเกิดขึ้นแล้วในแดนแก้วใจรัตได้มาดำรงรักษาความเป็นชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรงคงยั่งยั่งยืนคงยิ่งตราบห้าพันพระพรรษาให้สมศักดิ์และสิทธิ์แห่งความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐมารองรับมรรคผลมรรคญาณสืบดำเนินเจริญยิ่งสืบกันไปแห่งพุทธดรธาตุขันไขทั่วหน้าทุกผู้รูปนามด้วยดวงจิตปฏิปฏิจริยาสัมมาปฏิบัติทั่วหน้าทุกดวงจิตแห่งหน่อเนื้อชาติเชื้อหน่อธาตุขันไขให้เสวยชาติจุติกำเนิดเกิดมาดำรงค้ำจุนรักษาดำเนินเจริญสืบยิ่งไปหน้าแห่งการุยุคมินถิ่นแดนมารที่เกิดขึ้นปรากฏแล้วในกาลสมัยให้ได้มาเป็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแห่งบุญยวโตริทิปาติยมนิทานุภาพร้นปราสาทสารสิทธิ์มหาจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ล้ำเลิศปราสาทประสิทธิคุณถึงฟ้าให้เกิดขึ้นมีปรากฏในแผ่นดินจดรอบขอบสุดแผ่นฟ้านับแผ่นดินและแผ่นฟ้าจดรอบสุดขอบเต็มตึงตึงตึงเสมอดุจดังหนึ่งดังกันด้วยฉับพลันรังสีญาณขายานพระสัมมาสัมโพธิญาณเจ้าบุญญจริยานังสัมมาปฏิจริยาโนสัมโพธิมุตตมัง สัมโพธิมุตตมังอาราธนานังอาราธนานังอาราธนานังปสิทธิเมโหตุปสิทธิเมโหตุปสิทธิเมโหตุ จิตตะ จิตตะจิตตังอรหังจุติจุตังกัมมะโตเมตังกัมมะพันธนังกัมมะจุติวิญญาณังจุติจุตังอรหังพุทโธมนุสภูโตจิตตะปุญญวโตริอิทิปาติยมิติกานุภาวะอัตภาพภาวังอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะอิติสุกโตอรหังธัมโมนะโมธัมมายะอิติสุกโตอรหังสังโฆนะโมสังฆายะปสิทธิเมโหตุอาราธนานังกโร ม
สาธ
ิ พุนุโธสัพพญุตยาโนอนันตาทิคุณาสมนาโตโสภควาอิติปินิสังสยังโสโคโนภควาโสภควาอิติปิดาสาทศพลสมติงสาสัพพญุตยานญาณังโหตุนังพันเตภควานามามิบารมีสมโนอิติปิโสภควาตาสานาวานาวังสัมมาริงอจลาภวาสังการเรจาติปรังจาตังตะเลตวาสังสาเรสังตะเรกังดาสานีนาสมุนันทีธรรมามิกาธรรมาราตาธรรมาสีรวันตัสสะธรรมาราชาสัตตาจิโน ดาสาบารมีสมโนอิติวิโสภควานดาสาอุบะบารมีสมโนอิติวิโสภควานดาสาบารมัตบารมีสมโนอิติวิโสภควาอภัยยาเมตตากรุณามุตตาอุเบกขาโอสิบารมีสมโนอิติวิโสภควาปุเรตวานปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจุหัตถินาโห ตุโนชยมังครังพุทโธสัพพโนจยานุธัมโมโรกุตตโรนวะสังโฆมคาปรันโตจะยิเจตังรัตนตยังหิเตสังหานุภาเวนะสัพพันตรายาสัพพโรคาสัพพทุกขาสัพพอุปัทวายาวินาศสันตุสัพพดาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพะเสนียดอุบาทปีจังไรวินาศสันตุสัพพดาเอเตนะมังคระเทเทนะสปะสุทธีภวันตุเตเตอทันทาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสาสเพจยาติภิสุนัขตังสุมังครังสุภาพตังสุหิติตังสุกโนสุมุตโตจะสุจิตังพรหมจายิสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกโต นิกัตวานารพันตเต ปาทักขิเนนัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังอิตินาสุจวัจเจนะโสเตโหนตุสัพพดานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังอิตินาโสเจนะโสเตโหนตุสัพพดานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังอิตินาสุจวัจเจนะโสเตโหนตุสัพพดามาสมิงมงคลจักรวาลสิทธิประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น ก็ป้องกันห้อมรอบครอบครัวนตาราชเสมานาคิเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิอิทธาระปริเกเตระกันตุสุรกันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลสิทธิประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นก็ป้องกันห้อมรอบครอบครัวนตาราชเสมานาคิเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิธรรมธาระปริเกเตระกันตุสุรกันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลสิทธิประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบครัวอนัตตาราชเสมานากิเตสมันตาสตโยชนะสตสาสานิสังฆทาระปริเกเตระกันตุสุรกันตุนะโมนมัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้พุทธเสนามณฑลออกไปให้พ้นสัพพทุกข์โศกโรคภัยวินาศสันตุนะโมนมัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้พุทธเสนามณฑลออกไปให้พ้นสัพพทุกข์โศกโรคภัยวินาศสันตุนะโมนมัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้พุทธเสนามณฑลออกไปให้พ้นสัพพทุกข์โศกโรคภัยวินาศสันตุสัพพทา ในกาละณบัดนี้เราท่านทั้งหลายก็ทำการะทำการ น้อมนบถวายเครื่องรัตนโพธิบูชาแห่งทิพยมงคลรัตนมงคลมณีมงคลสุเวชช่อชัดอัจฉริยมงคลแห่งทิพยมงคลในในทานธารณมงคลทั้งหลายทั้งปวงน้อมนำไปทำถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแทบต้นบาทต่อต้นพัดโดยพร้อมเพรียงกันพึงระลึกนอบน้อมได้พร้อมดุกันเถิด
สาธุ
หันธรรมยังพุทธะธัมมัสสะสังฆัสสะอุปภะอังคณมการังกโรมะเส
นะโมตัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธัสสะ
นะโมพุทธัสสะ
นะโมธัมมัสสะ
นะโมธัมมัสสะ
นะโมสังฆัสสะ
นะโมสังฆัสสะ
นะมัสสิตวา
นะมัจจิตวา
กิเลสนัตถิ
กิเลสนติ
ปาปกัง
ปาปะกัง
หะทยัง
หาทยัง
จิตตังวิญญาณะ
จิตตัง วิญญาณะ
ลักขณังยา
ลักขณังยา
พุทธันจะ
พุทธันจะธัมมันจะ
ธัมมันจะสังฆันจะ
สังฆันจะสรณังคโต
สารนังคโต สมิมหันตา
สมิมหันตา
ทินกันทุกา
จินนวัตุกา
กุตกา
กุตตกา
สาสะปมัตตา
สาสปมัตตา
เอวังธาตุ
เอวังทาตุเอวังคันตุเอวังโหตุ
เอวังขันตุ เอวังโหตุ โหตุโนพันเต
โหตุโนพันเต
ภควานมามิ
ภควานามามิ
นมัสสิตวา
นมัจจิตวา
รัตนโพธิ
รัตนโพธิ
ทิพยมังคระ
ทิพยมังคระ
รัตนมังคระ
รัตนมังคระ
มณีมังคระ
มณีมังคระ
วัตถุมังคระ
วัตถุมังคระ
สัพพมังคระ
สัพพมังคระ
ทิพยรัตนะ
ทิพยรัตนะ
มัตตกะทานัง
มัตตกาทานัง
กตัญญูทานธารณะ
กตัญญูทานธารณะ
ทิพยมังคระ
ทิพยมังคระ
รัตนโพธิ
รัตนโพธิ
พุทธปฏิธรรมปฏิสังฆปฏิปฏิจริยานัง
พุทธปฏิธรรมปฏิสังฆปฏิ ปฏิจริยา